ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WA Auto Review ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสรายละเอียดและความตื่นเต้นของยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดบน สอง ล้อแบบเต็มอรรถรส วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งใน Big Bike Naked ระดับกลางที่หลายคนรอคอยจาก Honda กับรุ่น สองพันยี่สิบหก Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ สีทองรถที่ผสานดีไซน์ดุดันสมรรถนะทรงพลังและความเชื่อมั่นในคุณภาพสไตล์ Honda ได้อย่างลงตัว ก่อนเริ่มชมคลิปอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวสุดพิเศษจากเราในทุกสัปดาห์ ตั้งแต่แรกเห็น สองพันยี่สิบหก ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ สีทองรุ่นใหม่นี้โดดเด่นสะดุดตา สีทองเมทัลลิกให้ความรู้สึกหรูหราและพรีเมียม ตัวถังเชื้อเพลิงถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแน่นสัน เส้นสายตัวถังดูเฉียบคมขึ้นกว่าเดิม เพิ่มมิติความสปอร์ตและความดุดันอย่างแท้จริง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมเอกลักษณ์ของตระกูล Neo Sports Café แต่ได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยและมีพลังมากยิ่งขึ้น เมื่อมองรอบคันจะเห็นความกระทัดรัดและความเปลือยที่ลงตัวตามสไตล์ Naked Bike จาก Honda โครงสร้างเฟรมเป็นเหล็กกล้าแรงดึงสูง น้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งให้ความคล่องตัวเยี่ยมในโค้งผสมผสานสีทองเข้ากับเครื่องยนต์และชิ้นส่วนสีดำด้าน ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูดุดันและสง่างามในเวลาเดียวกัน หัวใจหลักของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจาก Honda จุดเด่นคือความเรียบลื่นขององค์การทำงาน ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดราว หกสิบสาม นิวตันเมตร ถ่ายทอดพลังได้อย่างสมดุลควบคุมง่าย และตอบสนองทันใจเมื่อบิดคันเร่ง เครื่องยนต์รอบจัดและให้เสียงที่ไพเราะในสไตล์ Honda ที่หลายคนชื่นชอบ ระบบหัวฉีดได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองหรือออกทริปทางไกล ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ก็ให้สมรรถนะที่ต่อเนื่องและมั่นใจ ระบบเกียร์ หก สปีดเปลี่ยนได้อย่างแม่นยำพร้อมคลัตช์แบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงบีบคลัตช์และป้องกันล้อหลังล็อกขณะเชนเกียร์แรงแรงทำให้ขี่ได้มั่นคงยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คโชวา Separate Function Big Piston เอส เอฟ เอฟ บี พี ให้การตอบสนองยอดเยี่ยมและคุมทิศทางได้แม่นยำ ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบโมโนช็อค ปรับจูนให้ทั้งนุ่มนวลและหนึบแน่น ขับผ่านถนนครุขระหรือทางเรียบก็ให้ความสบายและเสถียร ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ด้านหน้าแบบ Radial Mount และดิสเดี่ยวด้านหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ช่วยให้เบรกมั่นใจและปลอดภัยการตอบสนองของเบรกนุ่มนวลและแม่นยำ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขี่ในทุกสถานการณ์ ท่านั่งได้รับการปรับปรุงใหม่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก แฮนด์บาร์กว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้การควบคุมเป็นธรรมชาติมากขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้นในระยะทางไกล และยังเคลื่อนไหวได้คล่องเมื่อเข้าโค้ง ตำแหน่งพักเท้าก็จัดวางได้สมดุลระหว่างความสปอร์ตกับความผ่อนคลาย เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและการขี่ทางไกลสุดสัปดาห์ แผงหน้าปัดเป็นจอ แอล ซี ดี ดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบทั้งตำแหน่งเกียร์ รอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมัน และอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงพร้อมระบบปรับความสว่างอัตโนมัติ อ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน ในรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบ Honda Selectable Torque Control เอช เอส ที ซี หรือระบบควบคุมแรงบิดป้องกันล้อหมุนฟรี สามารถเปิดหรือปิดได้ตามต้องการ ช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมแรงส่งกำลังได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนลื่น ท่อไอเสียได้รับการปรับจูนเสียงใหม่ ให้โทนเสียงทุ้มหนักแน่นแต่ไม่ดังจนเกินไปให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความหรูในสไตล์ Honda ขับขี่ในเมืองก็ไม่รบกวนใครแต่ยังได้อารมณ์ดิบเมื่อเร่งรอบสูง ด้านสมรรถนะโดยรวม ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ สามารถทำความเร็วสูงได้อย่างมั่นคง การกระจายน้ำหนักสมดุลตัวรถตอบสนองทันใจในทุกการเลี้ยว นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ทำให้การขี่ทุกครั้งรู้สึกสนุกและเร้าใจ ด้วยเครื่องยนต์ที่ลื่นไหลและการควบคุมที่แม่นยำ สำหรับตลาดในประเทศไทย Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก สีทองถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากในกลุ่ม Middleweight ด้วยคุณภาพการประกอบระดับพรีเมียม ดีไซน์โดดเด่นและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ราคาที่คาดว่าจะเปิดตัวในไทยถือว่าอยู่ในระดับที่น่าดึงดูดสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการความลงตัวทั้งความเท่และประสิทธิภาพ สรุปแล้ว Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก สีทองคือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของดีไซน์ สมรรถนะและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เป็นรถที่ดึงดูดทุกสายตาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน และให้ความรู้สึกพิเศษในทุกครั้งที่ได้ขี่ ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์เนคเก็ตระดับกลางที่ให้ทั้งความแรง ความสวยและความมั่นใจ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ขอขอบคุณที่รับชมช่อง WA Auto Review อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่และอัปเดตข่าวสารยานยนต์ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยและสนุกไปกับทุกเส้นทาง